สวัสดีจ้า วันนี้เจอคุณยายค่ะ ตอนบ่ายๆอากาศเอาเอาฮ้อนๆพามากินตำเกาเหลาทะเลค่ะ เกาเหลากุ้งสด เหลากุ้งสดนี่ค่ะ ฮ้อนหลายค่ะ อยากกินอีหยังให้ช่วงวะ กินคู่กับบักกันนี่ค่ะ มื้อนี้ของไอ้นี่มีครบเลยค่ะแต่สตอ เหลือแต่สตออีสานค่ะ มาจ้ะ กินข้าว กิน ส้มตำกับคุณยาย กินตำเกาเหลา กินคนเดียวค่ะ ตอนแรกร้านหน่อยว่าสิกินน้ำ อันนี้เป็นกินปลาเผาอิ่มแล้วก็เลยบ่เอา กุ้งค่ะ บ่ได้กินโดนเมนูนี้ แบบ มีเสียงตัดหญ้านี่เด้อค่ะ คำมาแรงมาก เจ้าตัดหญ้าให้งัวให้ควาย มะระแก แซ่บหลายค่ะ ขนมจีนออกจากตู้เย็น เห็ดตายบ่เอาเรื่องค่ะ เม็ดกระถิน หนวดปลาหมึก อร่อย อร่อยมาก แซ่บหลาย ยุงกัดค่ะ ส่วงวะเลยค่ะ ส่วงวะ ประเทศนี้บ่กิน คู่กันค่ะ หมดปลาหมึก ไปอมหน้าฝน อร่อย หาเม็ดกระถิน ขนมจีนบ่ค่อยโอ <coughs> เพราะว่าบ่ได้ลวกใหม่ <coughs> น้ำหาอันนี้ค่ะ เกือบสำลักบ่งั้นค่ะ โอ้ย เอาแล้วเนาะค่ะ คุณยายพามากินตำกุ้งสด หมูยอ แต่ก็ปลาหมึก ยังบ่หมดค่ะ เหลือนิดนึง เดี๋ยวสิไปเล็ม ย้านคลิปมันยาวเกิน เดี๋ยวมาลาพี่ลาน้องก่อน มาฝากช่องแหน่เด้อค่ะ คุณยาย Nittaya12 ยายพาแซ่บค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามกัน ที่เป็นกำลังใจให้กัน ฝากช่องให้ผู้เฒ่านำแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ